ไม่มีข้อมูล ตอนนี้มัน no signal อยู่ โอเค มาแล้วมาแล้ว ไลฟ์ได้แล้ว
มาแล้ว ชื่อเบอร์
ไลฟ์ได้แล้ว
เนี่ยเล่นแบบนี้มันก็ไม่กล้าเล่นปะถ้าเล่นแบบนี้ก็ไม่กล้าเล่นไหมอ่ะ จะบ่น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 ทำไมก็ไม่รู้มันคือการต่อสู้นี่เนี่ยกล้าเล่นอย่างนี้ฉันก็กล้าเล่นคืนนะ
ฮะ
บ่นบ่นบ่น
เปิด YouTube แป๊บ
โน้ตอยู่ไหนโน้ต
ได้ดูแชท live stream ได้และใครมันวิ่งผ่านหน้าไปวะ
โอ้ยเนี่ยเล่นกล้าเล่นอย่างเนี้ย
อะไรมันระเบิด นั้นวะนะ
รำคาญมากเลยเนี่ยคนเนี้ย ขี้โกง ไม่กินอีกสักบาทหนึ่ง
เดี๋ยวได้ดาบวะได้ดาบวะ
โอ้ย พี่ไม่เล่นนะ ทำไมมันต้องมาลงที่ฉันด้วยเนี่ยคนเนี้ยงง บ่น กะว่าจะไม่บ่นสุดท้ายก็ต้องได้บ่น อะไรกันครับเนี่ย ขอใหม่
โอเค ตอนนี้ผมได้ยินเสียงคอมผมอย่างชัดเจน
ขอให้รอดปลอดภัยนะโน้ต
แต่ที่แน่คือตอนนี้คอมผมมัน ไม่ได้นะดู Task Manager ป่ะ
เก็บถึงข้าวสาร
โอเคไม่แปลกใจเลยทำไมคอมเสียงดังขนาดนี้
ขอให้รอดปลอดภัยนะเองรอดเลย
CPU 98%
6371มันจะต้องแสงไอ้6,000ให้ได้
โอ้
มันงอย
คอมร้อนจีเลย
สองทีแล้วเนี่ย ขอเล่นรอบนี้ให้ผ่านก่อนกลับอีกรอบนึง เองสัญญาสตรีมให้เสร็จก่อนเถอะ
ตอนนี้คอมผม
อย่าเพิ่งเข้าตอนนี้เข้าไม่ได้เงินหยิดอยู่
นะ ไวมากร้อนจีเลย
จูก็ยังไม่ผ่านเลย จูมันยังไม่ผ่านแล้วจะไปเล่นกับเพื่อนได้ไงถามก่อนเถอะ ต้องจูให้มันผ่านก่อนสิสองครั้งใช่ไหมเมื่อกี้สองครั้งพี่จะเล่นสองครั้งจะจูสองรอบ จูให้ผ่านก่อนเวลาจะเอาใจช่วยเพื่อน
ผมคิดว่าเริ่ม
อย่าออกเกมนะครับคนไล่
CPU 90% เดี๋ยวเป็นนะ
ขอร้อง ขอภาวนา เล่นไม่ได้ก็อย่าออก ให้คนอื่นเขามาช่วย
ผมคิดว่านะ OBS กินสเปคแน่เนาะ OBS ขอ
เออ